สวัสดีครับ ช่องเสี่ยเอกพารวยด้วยครับมื้อนี้มาฟังปู่ตาบอกบักเสี่ยเอกนะครับเนาะสิเด็ดทำไหนนะครับแลงนี้ไปเที่ยวนำกันพี่น้อง เอฟ ซี ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันจะได้บ่พลาดคลิปนะครับผมไปฟังกันครับ
อนันตะเสสะอำนาจบารมี จอมแห่งนาคราชเจ้าได้ร่วมเข้าเป็นหนึ่งเดียว จิต
สัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตสัมมาสัมพุทธัสสะสาธุสาธุสาธุนิมนต์ปู่เทพฟ้าปู่ตาปู่พุ่มปู่บุญคุณเจ้าที่เจ้าทางเจ้าบ้านเจ้าซองมาโปรดภัยลูกหลานเด้อปู่เด้อมื้อนี้นิมนต์ปู่มารับต้นเงินต้นกระพึกร่วมสร้างปู่
ว่าเจ้าปากเราว่า
โอ้
คักแม่เราว่าแม่มองแม่มองปู่ตาทำไมเสียงดีจังวะเนี่ยบ่ดีจังนะไปกินก่อนง่วงคงได้ถึง
แซ่บบ่ปู่
อืม
พอจงไว้หาจักตอนหรือเปล่า
ครับ
ว่าว่าคือกินหมอก็ได้การกินบ่ได้ทิ้ง
<laughs>
อืม
ของเป็นตานายเรื่อง
ยิ้มแฮ่งมักขมขมอะปู่
เขาไปทางหาพอน่ะอีนั่งหลาว่าคมตายว่าเอาเรื่องว่าค่ะโทษใจค่ะตัวบางไปโชคเล็กเป็นตอนนั่นไหมอ้ามาแคบค่ะของอังรังเข่าทา
ครับผม
แล้วก็ยกอันขาวขาวกอกยกขาวแล้วก็ยกแดงกอกก็น่ะท้องโบกแล้วนะได้ท้องโบกข้ามเขาไงไงต้อยดึงว่าอ๋ออันฟักกับมืออันบ่ฟักกับมือต้มก็แค่พอต้มได้
โอ้บ่ได้กินโดนบ่ปู่
อืม
เออถมงัวว่ะเราเรียกถมงัวว่ะฮักบักพริกไทยน้ำนะ
อื
อืม
ม
ฮักบักพริกไทยเอากระเทียมกินกับยำความความความอ๋อมันแถบคักแถบไง
อืม
อาหารจานพิเศษว่าท่านว่า
จ้าปู่
เขาทาป่าที่เขาสงสัยจะได้รางวัลแล้วนะสงสัยจะได้รางวัลในอีนั่งก่อนก่อน
จ้าปู่
เราเรื่องอาหารการกินเขาก็มันแถบมันถือปากเนาะ
จ้า
ครับผม
ครับ
ว่าเขาจังถึงไม่แขวยำเรื่องหรือว่าแต่ผู้รับคนว่าโอ๊ยเรียเรียเกิดขัดตัว
ขี้กะปอมบ่มีเด้อปู่ เพิ่นส่งมา
เออคือกระป๋อมมาท่านในกินรู้อีนั่งหลาเว้าเด้อเออ
จ้า
อยู่ในตู้ว่ามีไผเคยไข่กินแล้วว่าได้กินอืมคือได้กินหรือหลักพ่อว่าท่านดื่มว่าท่านว่างว่าท่านคือไปเฮ็ดไห้แบบว่าท่าน
กิน
อ่ามื้ออื่นได้กินปู่มื้ออื่นได้กินครับ
คือกระป๋อมเขาเฮ็ดตากแห้งมา
ครับ
เอาลองเบิ่งดูชุ่มแห้งๆมันสิแคบคือชุ่มสดๆว่ะเนาะ
ครับผม
จ้า
ใช้ใช้หวังม่วงแล้วยืมแล้ว
ครับ
ตำเอาโคกตำก็ได้
ครับ
ตำแหลกๆแล้วแล้วมันสิค่าแข็ง
ครับผม
ว่าเป็นค่าหัวมันเก่าออกแล้วล่ะ
<laughs>
ตัดออกแล้วล่ะ
ครับ ตัดออกให้อยู่ครับ
เออไปย่างมาแล้ว
ครับ
ไปย่างที่กรอบๆก็ตับ แล้วก็ทอดบักม่วงไทยว่ะ
<laughs> ครับ บักม่วงน้อยก็
เอาบักม่วงนอนไทย
ครับ บักม่วงน้อยก็มีล่ะปู่
ข้าวคั่วหัวหอมเอาน้ำปลาแดกหยอดจักหน่อย
ครับ
อืม
กินแล้วลืมโลกไปเลย
โอ
<chuckles>
้
แซ่บเลยผู้ใดบ่เคยกินแล้วเผาตายเลยมาลองกินเบิ่งมันบ่เป็นแต่คือเดือดดอกเลยคือกระป๋อมหูจักบ่แค่อย่าบอกใคร
<laughs> โอ้ มื้อนั้นปู่ฉันแล้วยิ้มมากินก็แซ่บคือกันนะครับ
ดึงให้กินข้าวไง
ครับ
คุยตัวเอาไว้ขันคุยว่า
กินโฟมค่ะกินโฟม
แค่บ่มีพญากินว่ากันดื่มว่าทำบายว่าบ่มีคนกินว่ากัน
ครับ <chuckles> มีคนกิน
ดื่มตักมดถ้วยเดียวว่ากัน
<chuckles>
เรียบร้อยว่ากันว่ามาเขาท้าว่าจังไหนมีนั่งก่อนก่อน
จ้าปู เอฟ ซี
เอฟซีเหรอ
จากอิตาลีจ้ะปู
เออไปรีก็ทางไหนละอิตาลีนะ
แม่สุฉันศรีมี
เป็นหยังคือชื่อว่าจังค่ะอ้าวหูจักก็รีละอีนั่งอืมโอ้เฮ็ดต้นกราบรับพึกมาถวายพ่อ
จ้า จ้า
อยากห่วมบุญห่วมทางอีพ่อเออเกิดมาทางนี้ว่าได้ทางตายว่าได้ว่าทางต้องทางให้มันถึงทำเป็นถึงชื่อเออเอาได้ไปคิดทางได้ไปหาซื้อไปชั่วคิดชั่วเดิมแล้วลูกเด้ออืมให้จะเริ่มจะเริ่มบัดให้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาเคยเห็นบ่สวรรค์นรกหึหึ
ครับ
หึ
บ่เคยปู่
บ่เคยก็สิได้พ่ออืมจำไว้แล้วลูกเด้อเพิ่นเป็นความดีสอนใจเลยอันใดก็ได้
จ้า
อันนี้มันดีแล้วแล้วกลับขึ้นมาหาพ่อแล้วมาทางบุญสร้างกุศลนะลูกเด้อ
ครับ
จ้า
อืมเพราะฉะนั้นลูกหลานให้จะเริ่มจะเริ่มบัดให้สุขภาพแข็งแรงให้เงินไหลน่องให้ทองไหลมาคือแต่สิ่งดีๆทำดีแล้วลูกเด้อ
จ้า
มันจังสิจะเริ่มเอาจะเริ่มจะเริ่ม
ค่ะมีต้นหนึ่งจ้ะปู
พอรัก อืม
เอฟซีเสียเอกไก่ย่างกองไฟจ้ะปู
เออที่ร่วมบุญ เออร่วมบุญมากนะลูกเนาะอ้าวให้มือโชคมือราบมือโชคมือมาสุขภาพแข็งแรงเงินไหลน่องให้ทองไหลมาทุกผู้ทุกคนแล้วลูกเด้อรำรำรวยรวยเออสร้างท้าวเวสสุวรรณมองรำรัก
จ้า จ้า
มองผ่านหูจักบ่
ค่ะ
แดนผ่าน
จ้ะปูขัน
อืม ขันเหรอเนี่ยเพราะว่ามันจาน
จ้า จานจ้ะปู่
อีนั่ง
ขันหาจ้ะปู่ขัน
พ่อนี่ของอีนั่งกองกอยได้ชื่อได้เสียงเรียงน้ำเห็นว่าพอมืออุ้ยอุ้ย ปานว่าไกลเคลียร์ได้พอว่า คือได้ดูเบิ้งทักกันนั่นละอืม
เฝ้า จ้าเฝ้าปู่
ดูเบิ้งกันเด้อพร้อมครอบครัวบ่พร้อมครอบครัวก็มีบ่อยากมีครอบครัวก็มี ร่วมทางร่วมแปลงน้ำเด้ออีพอเอ้ยอืม อาจจะเริ่มจะเริ่ม ของอีนั่งกองกอยสาเหตุเป็นหยังคือถือเลขหน่อยใช่ว่าท่าน หูจักว่าสาเหตุเป็นหยังอีนั่งกองกอย
ซื้อตัวว่าถือจ้ะปู่
เออแม่ง โตมันออกว่าถือ
จ้า
ชุยไป โตถือนะพอว่ามา
จ้า
ได้คือว่าได้เต็มที่ว่าท่าน พ่อเป็นยังคือเฮ็ดให้มันฉุยแท้ให้มันฉุยแท้ว่า เมื่อถึงมาว่าฉุยดับเป๊ะไปรู้
จ้าปู่
ว่าได้เว้ายากเว้าท่าไหมวะอื
จ้า
ม เอาลูกหลานได้รวมแรงรวมใจสร้างบุญสร้างกุศลมาลูกเนาะ
จ้า
คุกน้ำบอกอทาราทางประตูโค้งเออสิทางเร็วๆคือข่าวเวทคือว่างเนาะลูกเนาะเริ่มทางวันที่หนึ่ง เออพ่อกะอวยพ่อให้ลูกให้ร้าน ผู้ใดมาห่วมทางห่วมแปลงให้จะเริ่มจะเริ่มให้มือชุบให้สุขภาพแข็งแรง เอออย่าคิดเล็กคิดงออย่าคิดฉันอืม ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกแล้วลูกเออ ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกอืมอย่าตัดช่องน้อยค่ะเพราะตัว อืมหมายมันคือถมปากใช่แล้ว
<laughs> โอ้ย
เออยังได้เอาน้ำบักเผามาลองเขา
จ้าเอาลองก่อนปู่
โต๊ะถ่ายอีกแล้วดิ
จ้าปู่เอารับขันก่อนปู่
เออแม่ดิมาแล้วเนี่ยแต่ว่าผ้าเหมือน
อ๋อจ้าของยิ้มจ้า
ได้ครับปู่
สายดึงก็สายดึง
จ้า
นั่นแหละครับเอฟ
โอ้
ซียิ้ม
เออ ดึงสักกันเนาะจะเอามามาดึงเนาะ เอาเออเอที่รวมทางรวมแปลงผ่านทั้ง ช่องดื่มเราไว้มากเลยอีพอเออได้รางวัลขางเคียงว่ะดูอย่างนี้เขาแบบแบบ
ครับ
เป็นอย่างคือว่าเอารางวัลที่หนึ่งค่ะมั้งเลย มามาขางมาเคียงเลย
ปู่ต้องยัดให้ปู่
เออสงสัยเนาะ
จ้า
ว่าต้องเอาขางเคียงมันได้หน่อย
จ้า
เอาหกตัวตวงตรงแล้วเนาะ
ครับ
จ้า
อย่าบิดอย่าเบี้ยวเนาะมันเป็นน้ำนาฬิกามาหรอมันเลยว่าตรงว่าพลิกตัวเดียวได้
ครับ
พลิกตัวเดียวเลยรางวัลนี่หูจักว่าเจ้าทานเขาว่าเอิญขางเคียง
จ้า
รางวัลข้างเคียงหนึ่งเก้าซั่นปู่
ให้งวดนี้ปู่ลูกสิซื้อให้ใหม่
อืมพลิกตัวเดียว อืม ว่านาฬิกาว่าตรงเลย
จ้าจั่งซี้
แต่ว่างวดมีสงสัยคือตรงอยู่อีนางสมพรเสียมาให้พออยู่
จ้า
ไปจัดสายว่าท่าน เดือนนึงกับว่ามากจักเถื่อ ขาไทยอยู่ พักแน่แล้วอีนางสมพร ขั้นพอบ่ช่วงมาน่ะอืมบ่มาให้แบบนี้ ตาแต่อีพอจะเสียเอาไปดองไว้ให้หนังว่ามันพักกามเนาะ
แล้วมีค่าน้ำมันรถเหรอปู่
เอ้ยบางทีไข้แรงว่ะได้ร่างปากเลยเนาะอืมบางหันนกบวกมึงท้องออกปาก
ล้างปากโอ้แล้วกัน
เออโต๊ะตูดโต๊ะตูดว่ะ เขาเออมาทำแบบพาโต๊ะตูด ขาดแม่เนาะ ที่พ่อของจักทำน้ำโต๊ะตูดนะว่า ปกติเขากินน้ำโต๊ะตูดที่พ่อกินน้ำแบบพาโต๊ะตูดว่ะ
ตูด
สูตรไหมเนาะ อย่ามาตีเป็นเลขเป็นเบอร์หลายว่าตูดกระดาษ พ่อเกิดได้นั่งก่อน ตีเอาเมื่อทุกตัวเลย
ว่างว่างหันล้างปากก็ยังเป็นหนึ่งแปดเนาะปู่ยังตี
เออวันนี้กินน้ำบักข้าวโต๊ะตูดอีกแล้วบักข้าวเป็นนั่งถูเออตูดเป็นนั่งถูผัดว่า พอคือว่าตูดให้มันแล้วว่าตูดเท่านั้นพอขั้นตูดมันก็จะได้นับหลายนัดนี่ว่ากัน เบาไป อีนั่งกำกอนกัน โต๊ะก็คือตีเป็นเลขเป็นเบอร์ทันที อันนั้นก็คือตีเมื่อนั้นล่ะ เมาแรกกับว่าได้เล่นเก่าหัวกับว่าได้ทุกว่าเก่าจักนิ้วทุก ทุกเป็นถุงมาปัดว่าอีกนี่ เท่าแหวนเราที่กับว่าได้เลย เท่านั้นถือว่าเป็นหางนี่ถู นอกคือนิ้วนึงมัน คือว่าเป็นหนังถูขั้นบ่รู้ว่ากูว่าเป็นนึงแต่ว่าขั้นว่ากูว่าเป็นหูเลยผัดว่าอีกนี่คนกับ นอกจังถือว่าหา เอาว่ามาจังถือผัดว่าหู แยกออกมาผัดว่าหนึ่งตีจะเลยตีจะเบิด ขนาดพ่อพ่อท่านบอกเต็มหน้ากระดาษ
กำลังจะเขียน
เออผู้ร่างข้อหนักน่ะไปดึงลอตเตอรี่จนงัดเหมือนกับกระเป๋า ว่าว่าแต่ว่ามึงเงินว่ามึงเงินดอกถือกูเช่าชื่อได้ว่า กูนายถีบ กูนายโมถีบว่าค่ะ คือว่าว่าโมสิบแปดให้มันได้โลดว่าค่ะ หันว่าโมสิบแปดกูก็สิมักนั่งอยู่ขั้นโมสิบกูว่ามักว่าค่ะ แม่นบอก
จ้าปู่
ถ้าผู้ใดสิเป็นบ้ามากเราถือนะ มากแน่เนาะ พอพอจะมาเป็นบ้าแล้วผู้ขาพุกหรือว่าฉันมา ได้งอดพุกได้สินะ
จ้า
ขั้นบ่พุกบ่ได้เลย ไปหยังคือได้เหมาลอตเตอรี่เขาเหมือนแผงนะคะ ก็เลยถือถือบ่ได้
อืม
ก็เลยเป็นผลพลอยได้ หารักหม่อง รถแต่วิ่ถูกเองเป็นยังคือถูกเองชิปบ่มีไผเอาอีพออาจารย์กองเอเว่ผู้ขายนางตมอยู่ว่า อีพอเอ้ยชอยไปแล้วรถแต่วิ่ก็ขายบ่เหมือนเขาดากเราระบาดว่า เลขขายของตัวเลขที่ออก หนึ่งศูนย์ห้องตายหรือผู้ขายรถแต่วิ่อาณะอยู่เต็มแผงทิพย์ กูสมน้ำหนาผู้ชื่อเลยว่า ตรงไว้กูดีแล้วมันเห็นบ้าบาทกูได้ว่า เจ้าของแผงรถแบบนี้ว่า มาล่ะหามาถึงโชคถึงมามันบ่หนักบ่ท่าเลยบ่หาใจถือนั่งดูบ่มีใครเอา นั่งเผาเงินจากของมัน
จ้ะ
ครับ
มาล่ะได้แต่ดวงแต่ชื่นชาตาวาสนาเราลูกเนาะ
จ้ะ
ครับผม
ดีแล้วล่ะดีแล้วล่ะ เออทั้งรักลูกรักอยากเทศอยากทางอยากร่วมบุญมากนะลูกเนาะผู้ละหาละทิพเออว่าเป็นงั้งมีหน่อยเทศตามหน่อยแล้วลูกเออด้วยใจใช้พระท่าอันเป็นกุศลแม่กา เออเพื่อพบพุ่มภายหน้าเขาถึงได้ไปพ่อสิ่งดีๆนะลูกเนาะผู้บางคนตายไปแล้ว จะกลับขึ้นมาเกิดชาติใหม่ เห็นว่าคืออีนั่งหลาร่างเห็นว่า
จ้ะ
ร่ำอย่างหนังเนาะพอคือบ่ออก ทำแต่กรรม เขาดีตายไป ตายไปพบคุ้มโอ้ แห่งชกเล็กชกกา ถือข้ามโทษ ด้วยบุญบารมีผัวเคยเฮ็ดเคยทางด้วย อานิสงส์ของจานมันผู้ได้อีนั่งหลาว่า ผัวเฒ่าแล้วมัน
ค่ะ
ไปบวช ไปอุทิศส่วนบุญส่วนกุศลให้เมียผู้ลงเสียหายตายเสียจาก บ่เคยเขาวัดเขาว่าจักเถื่อ เห็นผัวไปวัดไปว่ากระดากระปอย มึงไปเฮ็ดหนังมึงไปให้พระเฮ็ดหนังเออมึงหาให้พระชี้แตกคือว่าทาง กูอยู่บ้านมึงบ่สนใจคือว่าทาง นั่นล่ะ ดูกับปาก ความทุกข์ความหนัก ตกนรกมกใหม่ตายไปจำทำมันบาป เออเพิ่นมาสอนเลย เกิดขึ้นมาจำชาติได้เลยอืม บาทนี่เกิดขึ้นมาหูจักบอกมากก่อน
จ้ะปู่
เคยทนทุกข์ทรมานอยู่น้ำหมอน้ำรกเพื่อที่จะเกิดเป็นมนุษย์ ด้วยอานิสงส์ของผัว อุทิศส่วนบุญส่วนกุศลไปให้ ได้รับ ตอนนั้นทุกขเวทนาหลายว่าค่ะ ถ้าผู้ขาได้เกิดเป็นคนชาติหนึ่ง ผู้ขาที่ทางได้ความดีว่าค่ะ ไปเห็นเมื่อด่านหลายอืม ที่จำที่ตื้อว่าค่ะ มันเป็นแต่ด่านคือหนังเลยลูกมันว่ามันธรรมดาเลย ตกอาบาจะคุ้มตกทุกข์ได้หนักอืม ทำนึกได้ ขันมีโอกาสได้เกิดเป็นมนุษย์อีกครั้ง ผู้ขาคือขอถามแต่ความดีว่าทางอืมนั่นล่ะจำเป็นคติธรรมสอนใจแล้วลูกเด้อทุกสิ่งทุกอย่างมีที่มาและก็มีที่มาให้มีทางออกมีทางเข้าคนเฮาจะไปคิดทางแล้วลูกเด้ออย่าไปคิดในสิ่งที่บ่ดีบางเทื่อบางที่ทุกสิ่งทุกอย่างมีทางออกมีทางให้เฮาเลือกมีแต่ว่าเฮาถือเลือกถือเลือกถูกจะไปทางมารหรือจะมาทางดีผู้รักคนถือม่านขอบนั่งเขาดึงไปตกนรกมกไปไปจึงไรว่ารับพ่อหรือผ้ากันเทผ้ากันทางเช่นง่ายง่ายกว่าความชั่วถางงานความดีถางงานค่ะแค่ปุกมาลูกหนึ่งเขาเทเทศไปวัดกันยังบ่อยากลูกเด้ผู้รักคนอืมนะเพราะฉะนั้นนั่นนะเฮ็ดง่ายๆเรื่องง่ายๆแต่เฮ็ดให้มันเป็นเรื่องยากแต่ว่าขั้นมือช่วยเว้ยลูกไปไปไปกินเหล้าไปไปจ้ะนอนบ่ท่านตื่นนั่นแหละไปเงินเลยเขาชวนลูกกองแกงไปเรื่องป่านนั้นให้พ่อแม่ชวนไปว่าไปว่าอีนางเอ้ยยกมือเข่าให้แม่ได้แค่ผิดไทยบาทขีบข้างลูกเอารถบาจังสีเลย
ค่ะ
บ่อยากคือบ่เงาจ้ะขั้นมูเพื่อนไปกินเรากินยาไปเต้นเที่ยวเที่ยวเที่ยวหวามากนะมันเป็นจังค่ะเอาชนะมากมาได้ลูกร้านเป็นไปทั่วที่ทั่วเด็กทำไมยุคคู่มือนะลูกเนาะทำไมยุควิวัฒนาการปูตาก็จะเก่งขึ้นกันไม่หาบางทีไปแปลว่าจะผิดศีลผิดธรรมทำให้มันดีดีบ่ไปหาเรื่องหาเล่าผู้ร้ายบ่ไปขารั่นฟันแทงผู้ร้ายบ่ไปโปนกี้ผู้ร้ายแม่บอก
จ้า
เราก็มีความสุขแล้วเพราะต้องไปคิดอีหยังมากมายแบบเสียอีกเลยไปคิดแค่หยังไปคิดแค่หยังน้ำหมาขอถามหน่อยค่ะ
<laughs>
คิดน้ำแรงน้ำเบอร์ไปหยัง
มื้อแลงอีกแล้วปู่
อืมมือแรงบอก
จ้า
มือแรงไปเที่ยวนอกบอก
จ้า
ว่าสิขึ้นเครื่องเบอร์ไหนว่ามามันสิท่านว่าอะไรอีนั่งกองกอง
ทันอยู่จ้าปู่
ขี่รถขั้นไหนมาออกอย่างมันเขาบักเสียเอกลูกบักเสียเอกเอาจังสิปะเขาไปเที่ยวมั่งกันคักในเนาะ
ครับ <chuckles> ปลาตั๊กแตนใหญ่บ่ปู่
บอกว่าคือตากระแตงเรื่องมันผีเฮียรถ
อืม
อืม
สีผิวผิวแบบนั้น
จ้า
เออ
เอาขั้นจอดตรงนี้ละ
อืม สีดำดำนี่บ่ปู่
อืมเขาบักเสียเอกนั่นน่ะอืมบักไปด่าเขานั่นน่ะ
โอ้บักไปดาบนี่
อืม
หกสองสี่หนึ่ง
อืม ไอ้ที่ก้านก้านดำดำนั่นแหละคือมาได้นั่นแหละ
คือมาหลายโอ้
จ้า
อืม
ต่างประเทศติปู่
น่าก็สิไปต่างประเทศเพื่อนเพื่อนบักเสียเอกคือมันสิไปน้ำพอบ่
ไปอยู่ปู่
ขั้นบ่ไปพ่อขับเอาเลยอืมคือหนาวนะเนาะ
ครับ
ที่นั่งกองกอยไปนั่งบ่
ไปจ้ะปู่
อืมเอาไปก็ไปนั่งหลายๆที่นั่งดูทั่วนั่งว่ามันไม่จักที่นั่งแล้วพอวนกันแล้วว่างหลายไปหลายๆคนอีนั่งนั่งมาว่าต้องไปแล้ว
จ้า
<laughs>
เฝ้าบ้านชวนดื่มไปแล้วบอกว่าหายไปเรื่องก็ว่าหายไปอีนั่งแต่งงเช่าเช่าเช่า
<laughs>
อีนั่งมาท่าไปไหน
อืม
มาท่าคือรถไปเลยมือจับคือนั่งเดี๋ยวนับกันแล้วมืออีนั่งมาท่าไม่บักเสียเองมืออีนั่งกำกอยไม่พอเป็นทีก็เนาะ
จ้า
อ้าวผู้ไปใช้หรอผู้ใดเป็นผู้ขับ
อืม
ปูด
ไม่ทีคนเอาผู้ใด
ผม ผมดกดก
ไม่คู่ไปนำบ่ปู่
ผมดกดกติปู่เป็นผู้ขับ
โอ้ยบักหัวรานว่าเอาไปนะเท่าเท่าเท่าว่าเอาไปนะ
ให้แม่ครูเป็นผู้ขับปู่
เออมันจังโคกเนาะ
จ้า
แม่งอือหรือแม่งอือหรือลืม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 พ่อกลับไปน้ำร้าน
จ้า
ผู้ขับผู้นึงมีที่นั่งอีกสี่เนาะ
จ้า
พอดีกันมั้งเออคักแมว
แม่นปู่ สี่หนึ่ง
มาคิดได้เนาะ
ครับ
บักหัวรานบักผมรกปกไรว่าให้ไปงวดงวดวันที่สิบหกจะหายมันไปนะมือแรกมากว่าขั้นนะข้ากงโกกงโกอยู่ห่างหลังจักมันหงักเออหงักวนวนเวียนเวียนอยู่ห่างจากผู้ใดสิไปรักสมบัติดอกเนาะ
ครับ
ทางไปนะมาอืมถามรับอาหารการกินมันไม่ถือมกถือใจแล้วที่ให้ร่างว่างดูหลัก
จ้า
ที่ให้ร่างว่างดูคาไปคือเมื่อเขาเอิ่นก่อนง่วง
จ้า
อืมก่อนง่วงกับถุงอืมมือกับถุงมั้ง
ครับ
จ้า
ถุงขั้นเอานั่นนะอืมได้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 อืมเดี๋ยวพอที่ให้ข้าวน้ำมูกน้ำมันได้ก็แบบพอไปยึดไปจับเดี๋ยวนี้ได้ว่าพอได้ไปยึดไปจับถ้าพอให้ลูกไปยึดไปจับข้าวน้ำมูกน้ำมันจับที่เก่าบาทถ้าได้คือเก่า
จ้า
ครับ
ให้อีนางราชาถือเก้าบาทเด้อ
จ้าปู่
หูจักไหม เอาถือเก้าก็พอแหละ ได้ยุดอกงวดนี่ได้ยุดอกให้ค่าน้ำมันน้ำมันยุดอก ค่าไปยากค่าไปลำบากเนาะ
ครับ
อืม เลิกร้านก็ได้ เอาเขียนกูกูพี่กูอยู่นั่นละ ปากกามันว่าไม่เหมือนบ่มันก็ดังกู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  เสียงรบกวนสมาธิ คักแน่เนาะ เออจังมันคักแน่แน่พอร่ำให้ฟังจักก่อนแม่ว่า อ้าวมือนี่เป็นคิดว่าออก สงสัยมันบ่พ่อ
เออ
ปู่เอาอีกแล้วปู่
สงสัยมันบ่พ่อสงสัยถือได้ไปเที่ยวน้ำอีนางนาชาอยู่ มันหยามคักแท้หรือว่า เขาไปไหนไปด้วย อันไหนพ่ออยากกินน้ำกระตกมือเปล่า ตั้งแต่อีนั่งว่าถือว่าหุ่นจักว่าพออยาก มือนี่ถือว่าให้ฟังเด้อ ถือว่านึกข้านกล่อมให้ฟัง
จ้าปู่
มือนี่พากันไปนั่งเองเขา ป้าจะโทษสูงก็กินจะถูแท้ ผมดีแล้วว่าท่านบักเสียจวนว่า ป้าเธอผมดีว่าชื่อจะคำแล้วพอกว่าจังถือ ตกปากบานเลย ตกบานแรกนั่งเชื่ออีกได้
เออ
โอ้อันนี้ก็แคบเนาะตกอีกวันนี้เนาะ
เออ
เออ
อีร่างว่าว่า โอ้อยากกินน้ำ เขาเจ้าหูเมีย
<laughs>
ข้ามจากทานว่าได้กินก้อยขมหรอก เห็นบ่คะ
อืม อ๋อ
ก็เลยทางที่เถมาให้พ่อกินนะ
ครับ
เพราะฉะนั้นระวังนะไปไหนไปด้วยนะ ขังแน่นะ
ปู่ได้บ่มาเล่นน้ำมื้อคืนปู่
อันโต๊ะดูดูนั่นแหละ อันโต๊ะดูดูนั่นระวังนะ ผู้ใดคือเนาะ หกคือว่าเท่ากับว่าเรื่อง
อืม
หารังเกียจอีนั่งหลานนกขึ้นเปียกเมื่อเขียนหกเนื้อขาหักแน่ ว่าหกจังได้ผู้นึงได้กินนะหมูเนาะ
เออ
ร่องเบิ่งร่องเด่นบ่เชียพอ
ครับ
ร่องเบิ่ง มาพอไปนั่งบ่ไปอยู่ดิ ไปเห็นหมดน่ะล่ะผู้ใดกินนังเห็นหมดน่ะล่ะ ขั้นอยากพ่อกันยิบถึง
ครับ
แต่ว่าอีนางมาทาง มือนี่พาไปกินอันนึงได้วะ
อืม
อะไรจ้ะปู่
อันเคยไปกินแต่ไกลๆอันกินเราดื่ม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 แบบนั้น
อืม
ซูชิบ่ปู่กับอัน
ผลไม้บ่ปู่
อีหยังพอวางมา
ผลไม้สีเขียว
เออ อะไรเนาะไปตวงมั้งไงสีดำดำขีดมากขีดแรก
จ้า
อืม
แสบว่า
อืมปู่อยากมื้อหน้าแล้วลูกสิซื้อมาให้
อืม อีหยังเขาเอิ่นจู้จู้
จุจุ
<laughs>
ซูชิบ่เนี่ย
จู้จู้
บ่
จุจุแหละ
โอ้ซอย
สู้จุ
เอ้า
โอ้
แซ่บ อีนั่งหลาบอกกล่าวข้าพอไป อายคน ไปกินเขาเขามือร้านมาทางเฮ็ดจังไร เออผู้ขากระต่ายเท่านั้นตัวว่าทาง
อันอยู่ไม้ตะเกียบของปู่อันนี้
อันนึกมาจากเขียบทิพย์เกตนะโอ้ยหวดนะ มองหางละมองหางละ มองเขียนไว้ทิพย์เกตคือมาจากเขียนมา พ่อจะไปหรือไร
จ้า
อีนั่งหลาว่าไปว่าไป อายคนเท่าไป นั่น พ่อไปกินรู้ได้
จ้า
เขาใจดีแล้วเขาให้พ่อเขาไป บ่เสียไปว่ามึงให้เขาคือเก่า
จ้าปู่
บ่กินว่าทางอีนั่งหลา คักมา
<laughs> เดี๋ยวเอามาให้กินมื้ออื่นปู่
เอามากินอยู่บ้านว่ะ
จ้า
ครับ
เออกินอยู่นี่ก็ได้มันจังบ่ขายหนาว่าทาง
จ้า
ครับ
พ่อจะไปกินอยู่ร้านอาหารเขาอายคนมาทางอีนั่งหลาว่า
ปู่สิเอาปลา
จักที่อายแค่นั้นเมื่อที่ขวดมึง คักแน่ว่ะ
ปู่สิเอาปลามาจ้าปู่
เออกะอันนั้นละที่หิ้งหิ้งดังมาน่ะ
จ้า
เออ
<laughs> มื้ออื่นจะจัดให้ปู่
หิ้งดัง
จ้า
เข้าแล้วเข้าแล้วเข้าแล้ว มา มาเข่าทาอยู่ด้วยปากแก้มมา
จ้า
พ่อกับว่าเคยกินแบบนั้นกิน วันหนึ่งผ้าไปดีไรที่มันก็นั่งว่ะ มันติดโล่งทันแล้ว น้ำหวานกับน้ำหวานโพดถามที่ขวดมา ทางมาทางมาโยกไปขวดไปขวด อีนั่งหลาว่าบ่ไหวแล้ว ไม่เอาอีกแล้วอีกพ่อเอ๋ยว่าสั่ง เอาพ่อกินเอาก็ได้มันคือจ่ายมันว่าบอกเสียเลย
ครับปู่
หาเรื่องสัญญาแล้ว
ครับ
มาจำไว้เอาเงินมา เอามาแล้วพอสิเอาเงินให้บอกเสียเลยมาจำไว้มือไม่ถือว่าได้กินเอามา
<laughs>
เอากระเป๋าพอมา
เปิดหีบสมบัติอีกแล้วปู่
เอามาจำไว้เพื่อมึงถือว่าได้กินเอาใบนี้มันเป็นยังไงมันก็ขี่ได้ มันทำไมเก้าป่ามีติขาด เอามาแค่เองเอาใบนี้เราไปมาจำใบไป
ปู่เขาจะว่าบ่
ครับปู่ ครับปู่
โอ้
เอาใบนั่งละเห็นมาร้องเลยกระดาษ
หมดจอหมดเลย
ใช่ได้ว่าหรอ ใช่ได้รู้หรอก เอาไปไว้ถึงนั่งหนักนอนเก็บไว้เก็บหีบไว้ นั่นล่ะ
<laughs>
มาจำไว้แล้วจะทำพ่อได้กินเรื่องของอื่น
ครับ
มาจากไว้แค่นั้นล่ะเอาใบเก้าๆนั่นล่ะมันจะขัง
จ้า
ขั้นเอาอันอื่นมันบอกขังเลยมาบ่
ครับ
ขังแท้เออมาจำไว้แล้วใช่กับบ่ได้ <laughs>
<laughs>
เอาไปไว้เป็นขวัญถุงเงินถือได้ไรน้องท่องถือได้ไรเขามากเข้าใจว่าบอกเสียเอง
ครับซื้อไว้หน้ารถนะปู่
เออยังไปหาถึงหาทุมแล้ว
ครับ
เป็นเงินเป็นทองได้นะ
ครับ
เอามันคือทะเบียน
เป็นเงินเป็นทองเลยบ่ปู่
ว่ามันก็เป็นเงินเป็นทองอะไรของหนึ่งบ้าง
อืม
ปกติพอบ่ได้ให้ผู้ใดละ
ครับ
อืมได้แล้วละ
ครับ
ได้ถูกกับไรได้ถูกที่กัน
<laughs>
ได้ได้ไหมมาบ้าง
ครับ
ครับ
อืมเอาละอืม
ครับ
อ่ะให้ลูกหลานไม่ถกไม่หลับไม่ถกไม่หมายสุขภาพแข็งแรงแล้วลูกแล้วให้ห่างไม่ดีไรทุกขู่ทุกคน
สาธุสาธุสาธุ
อืมให้ได้แก้มืออื่นมาไม่แก้ปวดนี่ถึงได้ให้ได้แก้ <laughs> หักแน่นะ
มื้อแลงมื้อแลงมื้อแลงตรงๆนะปู่
ครับ <chuckles>
มึงได้หรอ
จ้า
ว่าต้องตั้งแต่ภาพคือว่าปักเสียเอกไปอยู่มันถือว่าท่าน
อืม ครับ
จ้า
เอาให้มันทันเด้อ
จ้าจ้า
ครับ
ไปเดี๋ยวตัว
ครับ
ทัดตัดเร่งเด้อบักเสียเอกเพราะว่าได้เร่งยากหรอกโอ้ว่าทางหาคือร่องเบิ้งนึกเราบักเสียเอกมันคือดีคือรถพอปะเนาะ
จ้า
ส่วนรถพอคือดีนะ
จ้า
แต่ว่ามือนี่ถือร่องรถบักเสียเอกไปต่างประเทศ
จ้า
เนาะท่านเนาะ
จ้า จ้าท่านจ้า
ครับ
โอเคโอเค
จ้า
สาธุ ครับ สนใจบูชาพระสังกัจจายน์นะครับ ทางช่องได้เลยนะครับเนาะ ครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังแรงใจให้กันและกันจะได้บ่พลาดคลิปจากทางช่องนะครับผม ครับผมสำหรับคืนนี้ สวัสดีครับ